Harder, make it better, do it faster, makes us stronger. More than ever, hour after hour, work is never over. Work it harder, make
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่เกม Killing Floor นะครับ Killing Floor อีกแล้วไม่มีอะไรเล่น จริงๆ ตอนนี้แม่งไม่มีอะไรเล่นละ ต้องเล่น Killing Floor Berserker สอง Medic ไปอ่ะ เจ้าเฮ้ยพี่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 ข้างหลังพี่ เฮ้ย เชื่อเชื่อเฮ้ย อืม น่าสนใจ แต่ผมใช้ของผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงที่ใส่แว่น อืม ดูซิว่าแม่งจะแหลกหรือเปล่า อ่า Berserk Berserk Berserker อัตราการเสี่ยง การตายเนี่ยมัน เยอะจริงๆ บู๊อย่างเดียวใช้มีด แต่มันดีอย่างเพราะว่าแม่งวิ่งเร็ว โอ้โห มึงยังจะบวกอีกเนี่ย ก็รู้อยู่ว่าพี่พี่เขาโหด ไซเลน สองตัว เหลือใครเอ่ย เหลือพี่ เหลือพี่เลื่อย จะตายแล้ว จะตายแล้ว
อยู่ไหน อ๋ออยู่นี่มามาเอ้า หายไปไหน
yes ขอตั้งหน่อย
นี่เอาไป Berserker เดี๋ยวหยุดวิ่งดิครับเวลหนึ่งแล้วดีใจด้วย
I'm trying to heal you, not shag you.
<laughs> Berserker เสียง เอ้าผิดคนอีกอ๋อ
อ้ายขอตั้งหน่อย
Shag you. Loads of money!
เอามาอีก เอาไว้หมด เอาไว้หมด เอาไว้หมด
It's raining money!
การเล่นคืนฟอร์มมันเป็น
Berserker เวลหนึ่งไปกัน
It's raining money!
โธ่พี่ครับ ขวางอะไรครับพี่
Okay, boss, no one's coming this way.
ไอโช
แล้ว แล้วมึงจะล็อกทำไมเนี่ย โธ่
<laughs> เพราะมันล็อกไง <laughs> กูล็อกอ่ะ
เย็ดเคแม่งล็อก ล็อกทางบ้าน
นายมาหาหมอแล้วกัน
อะไร เลเวลสี่ละ เงียบ เงียบ
เฟเอา หมอบูหมอจะปราบ เฟพาว
Give me a sec, I'm reloading.
เย็ดเคปิงเจ็ดสิบสอง
แล้วจะจังหวัด เฟพาวโดนบาเลตไม่ตาย
อ่ะคืออันนี้ผมเลเวลสี่นะครับ
โดนยิงตาย
แม่งแล้วแม่งก็ reload กระสุนเร็ว
New mag in.
ผีแม่งชอบตุยด้านหลังว่ะ เย็ด
Give me a sec, I'm reloading.
กูมีตังขายปืนแล้วครับพี่น้อง
I'm reloading. Cover me. Wait up, new mag in.
มีมาไม่หยุดครับ เราต้องยิงมันไปเรื่อยๆ
New mag.
โอ้โอ้ไซเรนไซเรน เราต้องปาระเบิดใส่มันครับ ตุ้ม แล้วไซเรนแม่งก็ไม่เป็นที่อะไรเลย
ไม่หมอบู
เฮ้ยไซเรน
Wait up, new mag in.
เยหมอบูหมอบู
เย็ดเค
Watch it, I'm reloading.
คืนนี้ผมจะลองถ่ายดูนะครับว่ามันจะภาพมันจะเอชดี
เย หมอบู หมอคนเดียวก็รอดด้วย
หรือเปล่าครับเนี่ย ผมจะลองดูนะครับ เพราะคลิปแม่งที่ผ่านมาเนี่ย มีแค่สามร้อยกับสี่สี่ร้อยแปดสิบ
พ่อค้าเขียงหมู ก็กิน อ้าวไปช่วยแล้วไปเฝ้าอยู่ไหนโอ้รู้แล้วอยู่
อ้าว พี่เหลืองมางานเข้าแล้วครับ พี่เหลืองมา
มาแล้วหมอมาแล้ว
Thank you thank you
ไอชาร์จทูธมานี่ โอเค
โอ้พี่เลื่อยมาสองเลยพี่เลื่อยมาสอง
เลื่อยเหรออย่ากลัวเลื่อย
พี่เลื่อยเด็กๆ
Cover me, I'm reloading.
เอ้ย อ้าว แล้วกูจะกดทำไมวะเนี่ย ไอ้เหี้ย เย็ด พี่ไซเรน
Two bloody great handfuls.
พี่ไซเรน
Nice one.
อื้อกระสุน
Now fun time.
เย็ดเค เบอร์เซอร์เกอร์แม่งโหด คือเพิ่งเข้ามาเล่นครับ แล้วก็แป๊บเดียว
Instant lock in, lads.
โอ้ย
จะล็อกทำไมเนี่ย
โน่นโน่นมาเลยจะหมอจัดการ
โอ้ จบแค่เนี้ยบึ้ม
โอ้
ล็อกทำไม
It's time to go shopping.
ร้านขายหมูจิ้มจุ่ม หมูจิ้มจุ่มครับ โอ้ แม่งจะไปเสียเวลาเพราะไอ้เนี่ย หายแฮนด์กันทิ้งครับ ซื้อหน้าไม้เข้ามา ยิงกันหัวแตกเลยดีกว่า มายิง ขวางทำเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ ไอ้เหี้ยแล้วกูขวางเขาไหมเนี่ย
เอ้ยซื้อกระสุนไม่ทันแน่
ขวางทำไมวะ อ่า แล้วมึงจะปิดหาพ่อมึงเหรอครับ
หมอวิ่งแล้วหมอ
ปิดหาพ่อมึงเหรอครับ
เท้าอาจเกิดที่นี่ ล็อกประตูเลย แต่อย่าล็อกขังกันเองเด้อ
หลอกทางบ้าน
คนเวลน้อยเนี่ยแหละ
แม่งหลอกทางบ้านครับพี่น้อง
ขังแค่เท้ากัน
No bastards coming through here.
ส่วนแฟดเท้ามันเกิด พอนิดเดียวพอ
คนไทยบินได้ อ้าว กำไม่บิน
Hell, what's he got on his arms?
เดี๋ยวเข้าร้านไม่ได้
ไอ้เหี้ย ว้ามาครับพี่น้อง
ไปคนเดียวก็รอดครับหมออุ้ยแฟดเท้า ไอ้เท้ามา
Give me a sec, I'm reloading.
เอ้ยถอยถอยถอยพี่เหลือง
เฮ้ยแฟดเท้ามาแฟดเท้า
พี่เหลือง พี่เหลือง
Berserker บวกดิบวกกับแฟดเท้าเลย
ถามก่อนดิว่า Berserker level อะไร
Berserker ไม่บวกกับแฟดเท้าอะ
Berserker level อะไร ไอ้เหี้ย อ่ะ ตาย เรียบร้อย ไปเก็บอาวุธพี่เขาดีกว่า การโดมันเป็นจิตวิญญาณ
เย้
การโดมันเป็นจิตวิญญาณเองครับ ซึ่งกูก็ต้องมานั่ง replay ถุย เอาแล้วกูถุยอะไรวะเนี่ย ขอโทษครับ ขอโทษ
I'm reloading.
ไอ้เหี้ย ปืน แต่กระจอกว่ะ นี่ นี่ เดี๋ยวเขาดูกัน เย็ด ใกล้สี่พันแล้วครับพี่น้อง เลเวลห้าไปพวกมึงหนาวเนี่ย เย็ดเคพี่เลื่อย
หมอยิงมั่ว
โอ้ยพี่เลื่อยสองตัว
Give me a sec, I'm reloading.
เฮ้ยกระสุน
ปาระเบิดช่วยเป็นกำลังใจให้
Watch it, I'm reloading.
กระสุน
เฮ้ยเกิดก็ได้ช่วยด้วยพี่เลื่อยมา
กระสุนหมดกระสุนหมด
มาครับพี่เรื่อยมาพี่เรื่อยมาเฟสพาวด้วยพร้อมกันเลย
โอ้โห หมอเดี๋ยวหมอไปช่วยแป๊บนึงหมอหากระสุนเยอะ
ถ้ามีหน้าไม้นะยิงหัวแตกไปนะแล้วพี่เลื่อย
เออนั่นใช่เรื่อย เฮ้ยปลาเท้าโอ้ยยังไง เอาเลยเบอร์เกอร์บวกบวกเออ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูทายห้องเลยครับพี่น้อง
แพ้สิบสิบหกตัวละเว็บแปด
เดี๋ยวผมจบนี่ก็คือผมจะไปดูบอลแล้วนะครับ เอ้ยเซเลนกูตายแน่ ไอ้เหี้ยเรากูบ่นอยู่คนเดียว
Give me a sec, I'm reloading.
โอเค
หมอหมอหิวไว้หน่อย
ไอ้เหี้ย มีตังค์พันสองครับซื้อหน้าไม้ก่อนเลยอันแรก แม่งรีโหลดกระสุนเร็วครับพี่น้อง
ซื้อมาสามปืนเลย ซื้อมาสามปืน <laughs> ซื้อแม่งสามปืน ปืนหมอ
ยืดหน้าไม้มาแล้วพี่เลือดตีมตีมหัวแตก ล็อกท้องตายครับ
ล็อกไม้
แล้วแม่งก็เสียเลือดด้วยครับอืม ต้องหาป้องอ่ะ
ย่อ
เยอะเลยกะเยอะเลยกะ
อ่าเล่นไล่จับสูตรกันสนุกไหมเนี่ยไอ้
จับกบจับกบ เอ้ยกบโดดกบโดด
เฮ้ยตังตังกูขอกูขอ
ว่าอ่านว่าโอ้ต้องโด
ห้าสิบบาทกูก็เอา
กบโดด
ห้าสิบบาทกูก็เอากูเอาหมดแหละ
กบโดดครับกบกบโดด
แอสตีมได้นะครับ
เดี๋ยวไปพาวะ
นั่นไงแฟดอ้าวไม่ใช่คนละแฟด
ไอ้เหี้ยยิงแม่งยิงไม่โดนหัวเฮ้ยพี่เหลืองมาอย่าอย่าอย่าทำอย่าทำอย่าทำ
แฟดเอา
เดี๋ยวกูจัดการเอง อย่าอย่ายิงเดี๋ยวกูยิงหัวแตกเอง ไม่ทันแล้วครับพี่น้อง ปุ้ม ไม่เป็นที่อะไรเลย เดี๋ยวเค อีกสองร้อยกว่าตัวครับ พี่แกเขาบูจริง แม่งหัวแตกครับตรงนี้ ผมชอบ sharpshooter คนตรงนี้นะครับ